ยินดีต้อนรับสู่ เกม Were Cleanner เป็นเกมที่ แบบไปเจอมาใน Steam มานะ เกมฟรีด้วย โอ้ไปหาเล่นกันได้เลย และวันนี้เปิดเกมครั้งแรกนะ ไปดูซิว่าเราจะเจออะไร ใช้ ดับเบิลยู ดี เอส ดี ในการเดิน โอ้ ใครตรงนั้นน่ะ ฉันได้ยินเสียงลิฟต์นะ
Da hana ba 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 da. Na ba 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 da.
โอ้ อ่ะฮะ ฉันเอง โอ้ใคร ดีที่ได้ได้ยินเสียงนายนะเพื่อน มาทำงานอีกสัปดาห์นึงแล้วส
Da ma ha ma da ba ma na ba da ba ma na ha ma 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 da.
ิ อ่า ใช่ใช่ ก็ หลังจากที่ไป พักจากสุดสัปดาห์มาก็ หวังว่ามันจะเป็นอะไรที่ดีนะ เออ ไม่ต้องห่วงใคร แน่ใจว่าสัปดาห์นี้ต้อง ดีมากแน่ๆเลย บางทีถ้าฉันโชคดีแล้วก็นะอาจจะมีบางอย่างที่ คาดไม่ถึงเกิดขึ้นด้วยล่ะ และเฮ้ย ถ้านายต้องการอะไรก็ มาหาฉันได้เลย หัวหน้ายามเพื่อนนายเองใช่ไหมล่ะ อ้าวขอบคุณ จะให้นายทำงานของนายแล้วกันนะ โอเค ไว้เจอกันพรุ่งนี้เพื่อน ไปเริ่ม อ่าต้องล้างตรงนี้ เนี่ยสอนสอนเล่นอยู่ โอเคเสร็จแล้ว ไปจุดนี้โอ้มีจับเวลาด้วยแฮะ เฮ้ยโอ้ขอโทษครับขอโทษครับ เออผมมาทำความสะอาดครับไม่มีอะไรไม่มีอะไรสะอาดแล้วสะอาดแล้ว ต่อไปจุดไหนอีกที่ยังไปได้ ไป อ้อมตรงนี้เอา โอ้ แค่นี้เองเหรอ เย่ วันแรกชิวๆกลับบ้าน และในนั้นพระจันทร์เต็มดวง ผมก็กลายเป็นเต้านอน น่ารักอ่ะ เออเฮ้ ไอต้องมาทำงานคืนนี้ เปลี่ยนเป็นงานกะกลางคืนแล้ว อ้าว ซวยเลย โอ้ถ้าไปทำงานแล้วก็ถ้ามีคนเห็นแล้วก็ฉันต้องกลายร่างไปกัดเขาแน่นอน เฮ้ยไม่ได้หรอกไม่ไหวไม่ไหว แต่ว่า เพื่อเงินอ่ะนะ ฉันต้องทำให้ได้ ค่ะ เมื่อคุณถูกเห็นแล้วก็คุณจะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ อืมแล้วก็เก็บหลักฐานโดยการกินศพ แล้วก็ทำความสะอาด ลบคราบให้ดีๆ โอเค โอ้เฮ้ย ก็แค่นายมาทำงานกะกลางคืนก็ไม่ได้หมายความว่า นาย จะเดินผ่านไปโดยที่ไม่ทักกันเลยนะ เออเออเออเฮ้ย เดริง โอเค ฉันดีใจที่ ได้มีคนคุยสักทีนะเสียงนายดูแปลกไปนิดหน่อยนะ ก็ฉันคิดว่ามันเป็นเพราะอินเตอร์คอมอ่ะ เออในในสถานการณ์ นี้ที่ต้องทำงานร่วมเวลาแล้วก็ไม่ได้รับค่าจ้างที่ดีเลย มันก็ยากที่จะไม่เห็นด้วยกับนายเอ่อพวกเขาก็ให้ฉัน อยู่ในห้องรักษาความปลอดภัยเล็กๆนี่แล้วก็คอยเฝ้าดูลิฟต์หลักนะ แล้วเนื่องจากพวกเราก็มาทำงานกันกลางคืนแล้ว ฉันก็จะคอยจับตาดูสิ่งที่น่าสงสัยนะในทั้งสัปดาห์นี้เป็นพิเศษเลย ฉันก็ขอให้นายโชคดีนะ เจอกันพรุ่งนี้เพื่อน โอเคก็เป็นน้องหมาน้อย หมาน้อยต้องไปทำความสะอาด ในห้อง ห้องนี้ซึ่ง มีคนอยู่แฮะ แต่ถ้าเราไปจุดตรงนู้นล่ะ เฮ้ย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 เนียนเนียนเนียน เราต้องพยายาม มีแต่เขาแต่มีแต่มีคนคนกำลังจะเข้าห้องน้ำอ๋อเขาไปห้องน้ำตรงโน้นโอเคได้เลย แล้วก็ทำความสะอาดของเราไป แล้วใครมันเล่นสกปรกอะไรในนี้เนี่ย ซึ่งอันนี้เสร็จแล้ว แล้ว ห้องนี้ โอเคเขาอยู่ตรงโน้นอยู่เลย รีบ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 ทำรีบทำรีบทำรีบทำ ตอนนี้เขาจะมาแล้ว ไม่ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว อืม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะไม่มีอะไรเกิดขึ้น เออ เออถ้าเราเราซ่อนเออเราซ่อนตรงนี้ก็ได้ โอเคทำงานต่อ เสร็จแล้ว กลับบ้านดีกว่างานนี้เสร็จแล้ว เย้ อ่า ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเผื่อเผื่อรี มีอัปเกรดซะด้วย อ่าคลิกซ้ายค้าง เพื่อดูด ขยะเหรอ โอเค แล้วก็คุยกับพี่อีกแล้ว <laughs> ค่ายค่าย ฉันรอคอยนายอยู่เลยฉันมีบางอย่าง ที่ฉันจะพูดนะคะสิ่งที่ฉันเจอ แต่ ดาริลนายตะโกนแบบนี้ทำให้ฉันตกใจนะ อ่ะอ่าแล้วนั่นนายเจออะไรอ่ะ ตอนที่ฉัน กำลังตรวจความปลอดภัยรอบๆออฟฟิศน่ะฉันพบ กระจุกขนแล้วก็มีเปื้อนเลือดอยู่ หรือบางที อาจจะแค่เป็นแยมอะนะฉันก็ไม่แน่ใจก็ น่าสงสัยอยู่ดีอะ อะ อะอะไรอะ น่ะนายทำไมถึงมีอะไรแบบนั้นในออฟฟิศได้ล่ะ เอ่อบางทีฉันก็คิดว่าอาจจะมี สัตว์อันตรายเข้ามาในออฟฟิศเราอะ ฉันจะไม่ให้เจ้าสัตว์ร้ายนั่น เดินไปรอบๆนะฉันจะปกป้องทุกคนเอง เออ เออเออก็ก็ ก็โชคโชคดีในการหาหาหาเออเออใช่ไหมถึงหาหามันอะ ฮ่าฉันเดาได้เลยว่าฉันจะจับมันได้ในวันพรุ่งนี้ บอกฉันมาเลยถ้านายเจออะไรแล้วก็ อ่าไว้เจอกันพรุ่งนี้เพื่อน ยับ เราต้องอ่าอาจจะต้องระมัดระวังมากกว่านี้ มีคนอยู่ตรงนี้คนนึงและนี่คือห้องที่เราต้องทำความสะอาด แล้วเขาจะเข้ามาไหม โอเคเขาไม่เข้า แล้ว อ๋อ โอเคนี่ไงดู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  เฮ้ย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  โอ้ โอเค เฮ้ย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 ทำไมคนเยอะจังเลย รอบนี้คนเยอะจังเลย เฮ้ย เขาเขาจะหันเขาเดินไปทางไหนเขาจะเดินไปทางไหน อย่าอย่าเดินไปตรงนี้นะโอเค โอเคโอเคโอเคเดินไปเดินไปเดินไป เอาของตรงนี้ แล้วเดินไปตรงนู้น มีคนเยอะจัง และห้องนี้ โอเคดูดดูด เสร็จแล้วออกได้ อ่ะ อ๋อโอ้โหคนโคตรเยอะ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  แย่ อันนี้ ไม่ฆ่าใครแล้วนะ ระบบใหม่อีกแล้ว และก็ทักตลอดเลยเราอ่ะคนเรา ใช่ฉันมี เรื่องบางอย่างจะบอกนาย หาจะเจอ อะไรเจอแล้วเหรอ เมื่อคืนไม่มีเบาะแสเกี่ยวกับมันเลยนะ หรือบางที มันอาจจะ ซ่อนตัวอยู่ที่ไหนสักแห่งในออฟฟิศอ่าไม่ต้องห่วงเลยฉันก็จะ จับตาดู ให้ออฟฟิศนี้ปลอดภัยนะเพื่อนเราสองคน ใช่ใช่ ฉันฉันไปทำงานดีกว่านะ ฉันจะบอกนายนะถ้าฉัน เห็นอะไรสักอย่างนะ โอ้ฟังเป็นแผนที่ดีเลยงั้นเจอกันพรุ่งนี้ล่ะเพื่อน โอเคจัดไปจัดไป เริ่มที่เราต้องทำความสะอาดห้องนี้ซึ่งคนนี้ก็จะออกมา โอเค ห้องนี้ทำความสะอาดเลย ไถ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  เอา เอ่อ สะอาดสะอาดสะอาดกว่านี้ โอเค แค่นี้ก็ไม่มีใครเห็นแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น และจุดไหนที่เราต้องไปอีก โอ้ตรงนี้เก็บได้ โอ้จุดนี้ไง พยายามทำความสะอาด อ่าไฟไหม้ โอเคเยี่ยมห้องห้องนี้โอเค โอ้โห ทำอะไรกันเนี่ย แล้วก็ โอเคเรียบร้อย โอ้ ดูเหมือนว่าจะมีของตรงนั้น เย้อยากได้น้องอยากได้ แต่คนคนนั้นเขาไปนั่งโอเคเขาไปนั่ง แหม เงียบ เงียบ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 ไม่ไม่มีใครเห็นนะไม่มีใครเห็น อย่ามาตรงนี้นะ โอเคทำงานทำงานทำงาน ทำงาน ปึ๊บ นี่มัน โจรชัดๆโจรชัดๆเลยไอออ แย่ โอ้ โอเคต่อไป เราจะ advance ก่อน เฮ้ยคายมาทางนี้ด่วนเลย อะอะอะไรเพื่อน ใช่ฉันฉันฉันผิดไปแล้วฉันคิดผิดมาตลอดเลย สิ่งที่มันอยู่ในออฟฟิศเราอะไม่ใช่แค่สัตว์ป่าเท่านั้น สัตว์ป่ามันจะไม่อยู่ในสถานที่ที่ พวกมันไม่คุ้นเคยหรือ ที่มัน เราก็ไม่สามารถซ่อนได้ สัตว์ที่อันฉลาดกว่าหรืออันตรายกว่า อย่างกว่าที่ฉันคาดไว้ก็ได้ มันอาจจะเป็นสัตว์ประหลาด ที่อาจจะ รอเผยตัวอยู่ ฉันก็เลย เสนอโปรเจกต์สุดพิเศษของฉัน ก็คืออาวุธที่ <laughs> จัดการ เออ ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วฉันจะไปทำงานก่อนนะนะ ว่าไว้มาไว้ค่อยคุยกัน ระวังตัวด้วยล่ะในออฟฟิศนะคะ อาชีพแล้ว ฮ่า บางทีอาจจะ ล่อเหยื่อเพื่อจับอะนะโอ้แน่นอน เออฮ่าฮ่าใช่ก็ขอบคุณที่เตือนนะนะดาริ่ง อ่าฉันจะจับสัตว์นั่นนั่นแหละสิ่งสุดท้ายที่ฉันอยากจะทำอะนะ เจอกันพรุ่งนี้พวก เออเฮ้อ และ เราต้องไปจุดจุด จุดจุดจุดนั้นโอ้ ไปเนี่ยงูเต็มเลย โอ้ต้องมาไล่จับทีละตัวซะด้วย ทำไมจู่ๆห้องนี้เห็ดงอกมา โอเคสะอาด ต่อไป ต่อไปต่อไป ไปไปไหนต่อไปไหนต่อ อือคนเยอะ จับ จับ ปิ้งเสร็จแล้วไปทางไหนได้อะ จิบจิบจิบโอ้ เขาจะมาทางนี้ไหมโอเคไปทางนี้ ต้องจะจับหน่อยนะ เขาเดินเขาเดินกันเร็วมาก เออ ลาก่อนนะ เออ เลย คือ เออที่นี่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคนที่นี่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราแค่ทำความสะอาดกันเฉย โอ เคโหเนียนขนาดนี้รู้ได้ไงวะ อุ้ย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  อุ้ยอย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้ ไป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 เฮ้ยเฮ้ยอุ้ย เห็นน่ะ อุ้ยเห็นอีกคนแน่เลย แซบแล้ววันนี้ บอกเลยว่าแซบ ใช่ เอ๊ะได้ทำงานสักที หวังว่าจะไม่มีใครเดินมาแถวนี้นะ โอเค นี่เนี่ย เย้ เฮ้อ แซบเลยวันนี้